สาระ ห้า นาทีวันนี้จะพามาทุกคนมาตะลุยข้อสอบกันนะคะอ่ะมาดูกันเลยข้อแรกนะคะ La signalisation de danger est เขาถามว่าสัญลักษณ์ป้ายหรือป้ายอันตรายที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คืออะไรนะคะอ่ะก็คือตรงนี้นะคะป้ายเหล่านี้ที่เราเห็นนะคะป้าย danger เพราะฉะนั้นป้าย danger นะคะตาม code de la route นะคะที่เราศึกษากันมา มันจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ แบบนะคะ มีป้ายสามเหลี่ยม ป้ายวงกลม ป้ายสี่เหลี่ยม และป้ายบอกทิศทางนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นคำว่า de danger นั่นก็คือป้ายสามป้ายอันตรายที่เป็นป้ายสามเหลี่ยมอ่ะก็คือป้ายตัวนี้นะคะ คือคำถามแรกเนี่ย temporaire ข้อ R คือ temporaire ก็คือป้ายที่บอกชั่วคราวนะคะ เป็นเอาไว้ใช้งานชั่วคราว หรือข้อ B permanent ก็คือถาวร เพราะฉะนั้นป้ายอันตรายที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เอามาใช้งานเป็นการชั่วคราวหรือว่าถาวรนะคะคำถามข้อที่สองนะคะ La signalisation interdiction est การสัญลักษณ์ห้ามนะคะ interdiction การห้าม เพราะฉะนั้นป้ายคำสั่งนะคะ มีอันที่สองก็คือป้ายวงกลม ป้ายวงกลมคือป้ายคำสั่ง ป้ายคำสั่งจะมีอยู่สองแบบสองประเภท ก็คือคำสั่งห้ามและคำสั่ง obligatoire ให้ทำตามคำสั่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้น interdiction ก็คือการห้ามก็คือตัวนี้นะคะ ป้ายคำสั่งห้ามตัวนี้มีการใช้งานแบบไหนระหว่างชั่วคราวกับถาวรเพราะฉะนั้นนะคะ ป้ายที่เอาวางบนไหล่ทางหรือริมทางเป็นการชั่วคราวนะคะ มีก้อนหินหรือมีอะไรมาวางทับเนี่ย คือใช้งานชั่วคราวนะคะ ถ้าเป็นการใช้งานแบบถาวรจะต้องเป็นป้ายเป็นเสาตั้งที่เป็นกิจลักษณะนั่นเองนะคะอ่ะ Mes feux éclairent plus loin à droite qu'à gauche. Mes feux éclairent เขาบอกว่าไฟของเราเนี่ย หลอดทางด้านขวามือมัน éclaire มันสว่างนะคะ มันสว่างไปได้หรือมันส่องได้ไกลกว่าทางหลอดด้านซ้ายขวาส่องสว่างได้ไกลกว่าหลอดซ้าย คำถามแรกนะคะ Je m'arrête pour les régler. ฉันหยุดรถเพื่อทำการปรับ ปรับในที่นี้คืออะไร ก็คือไปปรับหลอดไฟอ่าเราไปจอดรถเพื่อไปปรับหลอดไฟไหมนะคะ Ce réglage est correct. การปรับนี้ก็คือการปรับในที่นี้ก็คือหลอดขวาที่สว่างกว่าซ้ายเนี่ยถือว่าถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะหลอดไฟที่เราขับรถการใช้รถอยู่ทุกวันนี้แสงสว่างมันจะไม่ได้เท่ากันนะคะมันไม่เท่ากันเลยด้านขวาจะส่องสว่างกว่าซ้ายมืออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการปรับนี้ถือว่าการที่เราตั้งค่าตรงนี้เอาไว้ถือว่าถูกต้องแล้วนั่นเองนะคะไม่ต้องไปจอดรถเพื่อปรับนะคะก็ตอบข้อ บี ซี นั่นเองนะคะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ไว้โอกาสหน้าเราจะมาดูคำถามต่อไปอีกนะคะสวัสดีค่ะ